Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast ครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus วันนี้เป็นแขกที่เสียงเดิมคนเดิม เพราะว่ายังเก่งเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้เราคุยกันข้ามประเทศ เพราะว่าเขาอยู่ที่สกอตแลนด์ ผมอยู่ที่เมืองไทย เขาก็จะเป็นหนึ่งเดียวของไทยที่จะแข่งขันใน The Open Championship ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นก็คือสดมแก้วกาญจนาเพชร สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง สวัสดีครับ
เพชรเป็นไงบ้างครับกับความพร้อมของตัวเองในการเตรียมตัวที่จะเล่นที่ Old Course Saint Andrew กับ The Open Championship จนถึงตอนนี้คิดว่าโดยรวมเอาเอาร่างกายก่อน ร่างกายคิดว่าพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เพราะว่าเรามีเวลาพักอาทิตย์หนึ่งครับ ก่อนแข่งก็พยายามทำร่างกายให้พร้อมครับที่จะเล่นอาทิตย์หน้า แล้วก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ปรับสภาพเอ่อเวลาสภาพอากาศอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่
ก็ต้องปรับเวลาพอสมควรเนอะ เพราะว่าจากที่สหรัฐมาเล่นกันที่นี่ก็เวลาเปลี่ยนแปลงพอสมควรได้ซ้อมบ้างแล้วหรือยังครับ
ครับ ก็ได้มีโอกาสซ้อมออกรอบที่โอคอร์สไปสองวันแล้วครับอาทิตย์นี้
ครับ
ครับ
สองสองวันเลยเหรอครับ
ก็สนามค่อนข้างโอเคเลยครับสองวันใช่ครับก็ไปมาเมื่อสองวันติดเลยครับ
โอเค สองวันที่ผ่านมาเนี่ยสภาพลมเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันแรกที่ได้ซ้อมครับมันไม่ค่อยมีแดดแล้วอากาศมันค่อนข้างเย็นแล้วลมค่อนข้างแรงครับ
อือฮึ
ก็เลยเลยยังไม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับปกติผมไม่ค่อยได้เล่นพวก links course อย่างนี้มากเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ค่อยชินกับ
ครับ
วิธีการเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่พอวันที่สองได้ซ้อมที่มีแดดแล้วก็ลมอาจจะเบาขึ้นนิดนึงครับก็ดีดีขึ้นกว่าวันแรกครับพวกช็อตพวกอะไรเงี้ยก็คุ้นชินมากกว่าวันแรกที่ซ้อมครับ
อือฮึ โอเค
ต้องต้องดูใกล้ๆอีกทีครับว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเรื่องเอ่อหญ้าบนกรีนอะไรอย่างนี้อีกไหมอะครับก็ต้องดูใกล้ๆแข่งอีกทีนึงครับ
เท่าที่ไปซ้อมมาเนี่ยเอ่อกรีนเนี่ยถือว่าแข็งไหมแล้วก็เร็วหรือเปล่าครับ
ที่ไปซ้อมมาสองวันกรีนไม่ไม่ค่อยแข็งครับแล้วก็ไม่ค่อยเร็วมากครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำให้เร็วไม่ได้ครับเพราะว่าลมแรงถ้าลมแรงเวลากรีนเร็วแล้วมันลูกมันจะอยู่ไม่อยู่บนกรีนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะไม่นิ่งอยู่บนกรีนกรีนผมว่าน่าจะแบบทำได้เร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็อาจจะทำให้กรีน firm ขึ้นอีกนิดนึงครับช่วงใกล้แข่งนะครับ
ครับ ถ้าจะพูดถึงเมื่อกี้ถามไปแล้วเรื่องสภาพร่างกายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของเกมการเล่นที่บอกว่าต้องมีอะไรปรับอยู่เนี่ย อะไรคือจุดที่เพชรต้องปรับบ้างครับ
อืมอย่างแรกเลยก็คือน่าจะเป็นพวก tee shot นะครับพยายามตีให้ลูกต่ำกว่าปกติครับแล้วก็ ตีให้มัน spin น้อยที่สุดครับเพราะว่าที่นี่ลมค่อนข้างแรงครับถ้าเราตี spin เยอะมันจะเผื่อระยะค่อนข้างยากครับ
อือหือ อือหือ
ครับแล้วก็กรีนมันค่อนข้างมี
ทีนี้
slope เยอะครับก็ต้องดูว่าจะต้องตีไป
ครับ
ทางไหนอะไรยังไงครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเรา on ผิดที่หรือว่าผิดจุดเนี่ยมันก็ ยากครับมันก็มีโอกาสสามพัตต์ได้สูงครับ
เพราะมันมีหลายกรีนด้วยเนอะที่เป็นกรีนแฝดของสองหลุมใช้ด้วยกัน
ใช่ใช่ครับมีประมาณสามสามกรีนสี่กรีนได้ครับ
อือหือ
ที่ที่เป็นกรีนเดียวกันแล้วใช้ด้วยกันครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาปรับเรื่องของการเล่นกับลม แล้วก็เรื่องของเกม planning ว่ามันจะต้อง on ตรงไหนอะไรยังไงถึงจะพัตต์ง่ายถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ตอนที่ซ้อมนี่ซ้อมคนเดียว
ใช่ครับซ้อมซ้อมคนเดียวเลยครับ
โอเค แต่วันที่เป็น Official ที่จะได้ซ้อมเนี่ย ยังมาไม่ถึงถูกต้องไหมครับ
ครับ มันเริ่มซ้อมได้วันอาทิตย์ถึงวันพุธนี้ครับ
โอเค ทีนี้วางแผนไหมครับว่าจะไปซ้อมกับใครอะไรยังไงบ้าง เผื่อจะได้เจอพวกที่เขาชำนาญสนามแล้วไปดูว่าเขา บางหลุมเขาสู้ บางหลุมเขาไม่สู้ หรือว่าบางหลุมเขาไป เล็งตรงไหนอะไรยังไง
ครับจริงๆก็มีดูดูไว้ครับแต่ว่ามันยังลงเวลาซ้อมไม่ได้ครับต้องไปลงเอ่อวัน official ครับวันอาทิตย์นี้ครับที่ล็อกเกอร์ครับ
ครับ
ต้องไปลงที่นู่นนะครับ ก็พยายามดูครับว่ามี เอ่อกวนไหนว่างบ้างก็อาจจะไปซ้อม
อืม ครับ
ครับ
โอเค ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งว่า มีกวนไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของ ที่พักล่ะครับ ตอนนี้พักเพชรพักอยู่ที่ไหนแล้วมันต้องเดินทาง ไปกลับจากเซนต์แอนดรูลำบากหรือว่าง่ายยังไงบ้างครับ
คืออาทิตย์นี้ผมมาพักพอดี รู้จักกับคนไทยที่นี่ครับแล้ว เขามีบ้านเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่เขาครับก็มาอาศัยอยู่อาทิตย์นี้ครับเขาก็คอยรับส่ง
อ่าโอเค ครับ ครับ
แต่ว่าพออาทิตย์ official ครับก็เราเช่าบ้านน่าจะห่างจาก เอ่อที่สนามถึงบ้านประมาณยี่สิบนาทีครับ
ครับ
ในการเดินทาง แต่ว่าผมคิดว่า
อือหือ
ตอน ช่วงอาทิตย์ที่แข่งครับผมว่ามันรถน่าจะติด เพราะว่ามันเป็นถนนแค่ เลนเดียววิ่งอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นถนนเล็ก ก็ก็ต้องเผื่อเวลาดีๆครับ วันวันแข่ง
อ่าใช่ใช่ครับ
วันอาทิตย์ที่แข่งใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกทีครับว่ามันรถมันจะเยอะแค่ไหนครับ
น่าจะเยอะมากอะเพราะว่ามันเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วคนสกอตแลนด์เขาอยากจะเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเนอะเพราะว่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกก็ต้องรออีกห้าสิบปีข้างหน้าคือครั้งที่สองร้อย
ครับ ใช่ครับคนคนน่าจะเยอะครับเพราะว่าเมื่อวานผมซ้อมเสร็จผมก็เข้าไปในเมืองครับก็จะไปหาร้านอาหารกินอะไรเงี้ยมันก็ก็ส่วนใหญ่ก็เต็มหมดเลยครับต้องจองเวลาอะไรเงี้ย
ครับ อืมอือหือ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเอ่อพอพูดถึงการฉลองครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยทาง เซนต์แอนดรูเนี่ยเขาได้เริ่มทำการ ตกแต่งเริ่มจัดอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างไหมครับจากที่เพชรเคยเห็นในการถ่ายทอดสดที่ผ่านมา
ก็ปีนี้เหมือนจะทำแบบ ยิ่งใหญ่กว่าหลายๆปีที่เคยจัดมาครับก็
ครับ
มี stand วางหลายจุดอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วก็มีมีแบบเป็น shop ใหญ่เลยครับ shop ที่แบบว่าซื้อของ
อืม
ที่ระลึกหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มีมีมีอีกหลายๆมุมครับที่มันทำเป็น special ขึ้นมาอีกนะครับต้องต้องรอดูอาทิตย์นั้นว่ามัน
ครับ
เขาอาจจะทำเพิ่มอีกอะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าอาทิตย์นี้ เหมือนเขาต้องทำพวก main หลักให้มันเสร็จก่อนครับแล้วก็พวกย่อยๆอาจจะเพิ่มอาทิตย์หน้า
ครับ ทีนี้เนี่ยตัวของเพชรเองเนี่ย ก็จะมี พี่ตูนไปถือถุงให้เหมือนเดิมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้พี่ตูนกลับไปยังเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่ตูนกลับมาเมืองไทยเนื่องจาก คุณพ่อเสีย
ใช่ครับ พี่ตูนก็มาเดินทางมาวันนี้ครับถึงคืนวันศุกร์เนี่ยครับแล้วก็ วันเสาร์อาจจะพักสักวันหนึ่งครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็เริ่มซ้อมเลยครับ
อืม เหมือนพี่ตูนน่าจะเคยมาเซนต์แอนดรูแล้วหรือเปล่าครับ
อืมไม่แน่ใจว่า ว่าที่เซนต์แอนดรูหรือเปล่าแต่เขาเคยมาดิโอเพนแล้วครั้งหนึ่งครับ
อ่าใช่ใช่อันนั้น
ไม่แน่ใจว่าสนามไหนครับ
ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นที่สนามไหนแต่ว่าลิงคอสก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ประมาณนึงล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้หลุมไหนที่เพชรคิดว่ามันเป็นหลุมที่ ท้าทายมากที่สุดที่ ที่เพชรต้องให้ความสนใจใส่ใจมันเป็นพิเศษครับ
ผมว่าหลุม หลุมมีหลุมสิบสองกับหลุมสิบเจ็ดนะครับที่รู้สึกว่ามัน มันมันค่อนข้างยากแล้วก็ต้องต้องเลือกวิธีเล่นดีๆครับ
อืม
หลุมสิบสองกับหลุมสิบเจ็ด
สิบเจ็ด The Road Hole นี่
หลุมสิบสอง
ยากสุดๆจริง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับสิบเจ็ดก็คือยากตั้งแต่ tee shot เลยครับแล้วก็ช็อต approach ก็ค่อนข้างยาก ที่มัน
อือหือ
แคบครับแล้วก็มีมีมันจะมีเอ่อ บังเกอร์อยู่ข้างหน้าด้วยครับก็ มันต้องตีเลี่ยงบังเกอร์ไว้ครับ
อ่าฮะ
สนามนี้
อย่าได้ตกทรายเลย แล้วถ้าเกิดวันสุดท้าย ถ้าตกทรายแล้วเขาเจาะธงอยู่หลังทรายนี่คือ
ฝั่งซ้ายใช่ครับ
สนิท ได้ได้ลองไประเบิดทรายหลุมนั้นบ้างยังครับ
ครับ แล้วคือ เอ่อก็มีมีบ้างครับ
อ่าฮะ
ก็มีบ้างแต่ว่า มันก็ยังเราก็ยังไม่รู้ว่าธงมันจะปัก ประมาณไหนอะไรเงี้ยผมก็ลองระเบิดดูหลายๆทิศทางดูครับ
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าค่อนข้างยากยากเลยครับโดยเฉพาะถ้ามันวิ่งไปติดขอบอะไรเงี้ยมัน คือมันเข้าหาธงเข้าหากรีนได้ยากมากต้องบางทีอาจจะต้อง ระเบิดไปข้างๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อันนั้นต้อง
อยู่อยู่ที่ว่าเราลูกเราจะอยู่ทำเลไหนด้วย
อันนั้นต้องเตรียมใจไว้เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ครับ
ตั้งตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
เอ่ออาทิตย์นี้อยาก ผ่านตัดตัวก่อนครับตอนแรกอาทิตย์เอ่อเป้าหมายแรกครับก็ผ่านตัดตัวให้ได้ก่อนครับ
อือหือ
ครับ
ก็จากจากเกมที่เล่นใน LIV Golf ก็ดูดีขึ้น เรื่อยๆ ไปไปเล่น LIV Golf จะได้วิชาหรือว่าได้อะไรกลับมาบ้างครับสำหรับการเตรียมตัวมาเล่น The Open ครั้งนี้
อืม จริงๆเล่นมาสองรายการแล้วครับรายการแรกเล่นที่เล่นที่ลอนดอนกันนะครับมันก็ยุโรปเหมือนกันมันสภาพอากาศมันใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ อือหือ
มันอาจจะไม่เชิงว่าเป็นลิงก์หน่อยครับแต่ว่ามันก็ โล่งๆลมแรงๆเหมือนกัน
ครับ
เราก็ได้ดู ได้ออกกับเยนพอร์เตอร์แล้วก็ลีเวสวูดครับตอนอาทิตย์นั้นก็ดูวิธีเขาเล่น
อือหือ
เขาตีอารมณ์ได้ดีมากครับ
ครับ
ก็พยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามเอามาปรับใช้ในช็อตของตัวเองครับ
อือหือ
ครับแล้วก็ส่วนอาทิตย์ที่สองเล่นที่พอร์ตแลนด์ครับมันสนามมันจะแบบคนละแบบเลยครับอันนั้นมันเป็นสนามเหมือนสนามเขาแล้วก็เป็นซองซองอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
สนามนั้นลมลมไม่แรงลมไม่แรงแต่ว่า จะยากบนกรีนอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างกรีน
ก็เป็นเป็น tree lined golf course เลยที่มันแคบๆ ต้นไม้เยอะๆ ซ้ายขวาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับเป็นต้นสนสูงๆอะไรเงี้ยครับเป็นแบบแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยใช่ครับ
อ่าฮะ แต่ว่า
ก็ได้ดูแบบ ได้ดูพวก world class เขาเล่นก็ ก็พยายามดูแล้วก็ศึกษาอะไรครับพยายามแบบ เลียนแบบบ้างหรือว่าอะไรบ้างครับก็ พยายามเก็บประสบการณ์ให้เยอะที่สุดครับแมตช์พวกเนี้ยครับ
แต่ว่าเพชรก็ยังมีโอกาสเล่นรายการอื่นๆของ LIV Golf อีกทั้งทั้งหมดปีนี้จะได้เล่นกี่รายการนะครับ
ปีนี้ได้เล่นเจ็ดแมตช์แรกครับ มีทั้งหมดแปดแมตช์
อืม
แล้วก็มีแต่ผมได้เล่นเจ็ดแมตช์แรกครับ
โอ้โห แมตช์สุดท้ายนี่ก็ว่ากันอีกที นี่ นี่มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองสามใบอีกนะเนี่ย
ครับโชคดีมากๆครับพี่ ที่ได้เล่นครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการ การไปเล่นได้สิทธิ์ไปเล่น LIV Golf เนี่ย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แฟน All Thailand อาจจะไม่ได้เห็นเพชร ในแมตช์ All Thailand เท่าไหร่ มี มีวางแผนไว้ไหมครับว่าแมตช์ไหนเนี่ยจะกลับมาเล่นบ้าง
เอ่อตอนนี้ ก็คือ แผนของผมเล่น LIV Golf เจ็ดแมตช์แรกมันจะเสร็จเมื่อประมาณตุลา กลางกลางตุลาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงสองสองเดือนสุดท้ายของปีครับก็ คิดว่าน่าจะไปเล่น ที่เชียงรายครับ
อืม
สันติบุรีครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าถ้ามันไม่ตรงกับพวกเอเชียนทัวร์อะไรเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะไปเล่น ที่เชียงรายครับ
อ่าฮะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันมีแมตช์ปลายปีก็น่าจะได้เจอ
แล้วครับ
มีโอกาสจะได้เจอ เพชรที่ เชียงรายอย่างน้อยหนึ่งรายการละ
ครับถ้าถ้าไม่ตรงกับเอเชียนทัวร์หรือว่า
อ่าฮะ
รายการใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับก็ก็คิดว่าจะไปเล่นครับ
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูเอเชียนทัวร์ประกาศอีกที แต่คิดว่าไม่ ไม่น่าจะตรงกันเนอะ เพราะว่าเงินรางวัลมันใกล้เคียงกัน เอเชียนทัวร์ก็คงไม่อยากจัดชนกับ All Thailand เท่าไหร่นัก
ครับแล้วยิ่งเป็น Thailand Master ด้วยครับก็ก็อยากไปเล่นครับ
ครับ มีอะไรอยากฝากบอกถึงแฟนๆไหมครับ เพราะว่ามีคนเชียร์ เยอะเหมือนกันใน LIV Golf ก็ได้เห็นสองวันสุดท้ายหลายพัตต์เลยนะ ถือว่า เล่นดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆกอล์ฟชาวไทยทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานผมครับทั้งทางผ่านทางไลฟ์ของ LIV Golf หรือว่าทาง Facebook ทางอะไรทางทีวีอะไรเงี้ยครับก็ ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็พยายาม เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆในการเล่นรายการพวกนี้ครับมา ให้ได้มากที่สุดครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับสดมแก้วกาญจนานะครับ แล้วก็นักกอล์ฟไทยทุกคนนะครับ ที่ไปแข่งขันอยู่ในต่างแดนก็ ขอให้โชคดีใน The Open Championship ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเผื่อได้คุยกันอีกรอบ ขอบคุณครับเพชรครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ นั่นคือสดมแก้วกาญจนานะครับ นักกอล์ฟไทยที่มี World Ranking ที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของไทยที่จะนำธงไตรรงค์ไปโบกสะบัดใน Old Course Saint Andrew กับ The Open Championship ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีถ่ายทอดกันทาง True Vision ติดตามกันได้นะครับ เชียร์กันได้ วันละ สิบสาม ชั่วโมงได้เห็นสดมแก้วกาญจนาแน่นอน วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ